เข้ามาพูดคุยแล้วก็ติดแฮชแท็กกันเยอะๆนะคะจ้ะทุกคนได้เห็น trailer ไปหรือยัง เห็นแล้วนะคะแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขนาดแค่ trailer ของเรานะคะ ทะลุไป1.4 ล้านแล้วทุกคนค่ะอาเสียงปรบมือให้กับทุกๆคนหน่อยนะคะ แค่ trailer ลูกจ๋าทะลุไป1.4
ครับ
ล้านรู้สึกยังไงบ้าง
ขอบคุณทุกคนครับ เพราะว่า
อืม
แค่ trailer ปล่อยออกมาทุกคนก็ให้การสนับสนุนแล้วก็สนใจในตัวซีรีส์ของเราขนาดนี้ครับก็วันนี้เนี่ยเป็นวัน
อืม ค่ะ
EP 1ด้วยครับก็หวังว่าทุกคนครับจะดูแล้วก็ชื่นชอบไปกับพวกเราครับ
อืม อืม ค่ะนะคะก็ใน trailer ที่เราได้เห็นไปนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เราจะเห็นว่าเป็น feel แบบว่า dark dark หน่อย เท่ๆหน่อย มี feel มือปืนเอ่ยนักฆ่าเอ่ยให้ลองแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าว่า แต่ละคนรับบทเป็นใครอะไรอย่างไรบ้างทำไมคะน้องดังเกิดอะไรขึ้นคะลูก
ไม่มีอะไรครับ
อ๋อค่ะ ปรับเก้าอี้หน่อย น้องดำจะปรับให้เตี้ยลงค่ะ น้องจุงปรับให้สูงขึ้นหรือว่ายังไงลูกจ๋าค่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คืออ่ะงั้นเดี๋ยวไล่เรียงไปทีละคนเลยเฟิร์สอยากได้ต่ำลงหรือว่า
อ๋อตอนนี้เอา
ก็จะได้ต่ำลงครับ
สูงขึ้นอ๋อเฟิร์สอยากได้ต่ำลงลูกต้องนั่งก่อนลูกต้องนั่งก่อน อ่ะเขาตังช่วยหน่อยอ่ะเสร็จปุ๊บปรับเลย
ตอนนี้แย่แล้วแม่
จ้ะจ้าเอาลงอีกเอาลงอีก ลูกต้องนั่งก่อนแล้วก็ปรับเก้าอี้ค่ะ ตรงนี้ปรับเก้าอี้เราได้เวลาไปประมาณ5 นาทีแล้วนะคะ
ผมว่า
จ้ะอ่ะลงลุกลงลุกลงลุกอ่ะหนูกดไว้กดไว้หนูกระดึบกระดึบลงไปเออเออเออโอ
แม่มันไม่ลงอะสิ
ผมว่าไม่ได้แล้วแม่
เคโอเคได้ได้ละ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 โอ
มันลงป่ะ อ๋อได้ละอ๋อโอ
ล้อ
เคค่ะ
เค
ทำไมของผมมันไม่ลงเลยแม่
ของหนูเป็นยังไงลูกอ่ะอ่ะ
โอ้โห
อ่ะอ่ะน้องจุงช่วยลูกอ่ะหนูนั่งไว้ก่อน
คืออยากจะบอกว่า
น่าจะลำบากหน่อย
คือ ถ้านั่งตรงนี้มันยังลำบากมานั่งในใจก็ได้นะครับ
เอ
เออ
อ นึกว่าจะบอกว่า
ค่ะ
ไม่ค่อยมีอะไรเอาผมลงสักเท่าไหร่เออ
ทานโทษไอ้เก้าอี้ที่มันสูงขึ้นนี่พวกคุณเตรียมมุกกันมาหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง ไม่น่าใช่นะคะเอาลงอีกไหมลูกอ่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เอาประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่านะคะว่าในซีรีส์ค่ะ ใครรับบทเป็นใครอะไรอย่างไรบ้าง
ครับก็ สวัสดีครับผมเฟิร์สครับ ก็ในเรื่องรับบทเป็นการครับ
ค่ะ การนะคะเฟิร์สรับบทเป็นการนะ เป็นยังไงในเรื่อง
ในเรื่องการจะมีความเป็น daddy นิดหนึ่งครับ เพราะว่าเขาต้องดูแลน้องชายครับ
อืม อ๋อ
Daddy's home.
แต่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยไม่นิดนะครับ
ค่ะ
ไม่นิดนะครับ
super daddy การอย่างนี้เลย
sugar daddy
sugar daddy
พ่อเป็นเบาหวาน sugar daddy
กินน้ำตาลเยอะครับ
เป็นคุณพ่อคุณพ่อน่ารัก เป็นคุณพ่อ feel น่ารักค่ะเออ
ใช่ครับแต่ว่าแต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีมุมที่ขี้เล่นด้วยครับ
อย่างนี้ ค่ะ ค่ะข้าวตังล่ะคะ
ครับ
ใบซัน
ไบซันครับ
ใบซันจ้ะ
ไบซัน
อืม ยังไงมันมีอะไรคะ เกี่ยวกับชื่อของเราหรือว่ายังไงหรือ
ไม่มีครับมันคล้ายๆชื่อ
ใบซันคล้ายๆใบสั่งอะเนาะที่ต้องโดน
ครับคล้าย
นะคะ ไม่เกี่ยวเนาะไม่เกี่ยวใบซันค่ะ
ๆครับผมก็ไบซันนะครับจะเป็น
อืม
มือปืนครับ
อืม
ที่มีความฝันว่าอยากเลิกทำงานนี้สักทีครับผมใช่แล้วก็ต้อง
อืม ค่ะ
มาทำงานร้านเบอร์เกอร์กับฟาเดลเพื่อบังหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมฟาเดลล่ะคะ
ใช่
ในเรื่องบุคลิกเป็นอย่างไร
นะครับ
ลักษณะเป็นอย่างไร character
บุคลิกนะครับ ไม่เหมือนตัวจริงเลยครับ
อุ้ยตัวจริงเป็นยังไงลูก
เป็นตัวจริงน่ารัก
เออในเรื่องล่ะในเรื่อง
อ่า คือ อะไรนะครับ ยิ้มไม่ค่อยเป็นครับ
อ่า
ฟันใช้ฟันน้อยหน่อย
เป็นคนยิ้มยากเป็นคนสุขุม
ค่ะ
อ่า
นะ
เขาจะมีเรียกกันถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ค่อยยิ้มเนี่ยคนที่ทำหน้าธรรมดาธรรมดาอะไรเงี้ยเห็นรอยยิ้มจากเขาได้ยากเขาจะเรียกว่าไอ้เสือยิ้มยาก
ไอเสือยิ้มยาก
เอ อในเรื่องคือหนูเป็นไอ้เสือยิ้มยาก ไม่ใช่เนาะโอเคไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
น่าจะใช่อ่ะ
ค่ะ
เป็นก็ได้ครับ
เออแต่ว่าเป็นคนนิ่งๆบุคลิกนิ่งๆไม่ค่อยได้ยิ้มไม่ค่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะจ้ะ
ใช่ใช่ใช่ เป็นนิ่ง ใช่ ใช่ครับ
น้องดังล่ะ
ชอบอยู่คนเดียวครับ
ชอบอยู่คนเดียวค่ะในเรื่องเนาะแต่ในชีวิตจริงต้องอยู่เป็นคู่
อ่า ใช่ครับ
ใช่ครับ น้องดังล่ะลูกน้องดัง
ครับผมสไตล์นะครับก็
ค่ะ
สไตล์จะเป็นคนที่เรียกว่าไงอะคลั่งรักไอ้เสือยิ้มยากนะครับ
อ๋อ
อ่าใช่อยากจะบอกเลยว่าสไตล์เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ กวนมากๆแล้วก็แบบ
อืม
bright มากๆครับผมคือเป็นตัวละครที่
ค่ะ
เอาง่ายๆนะไม่ซับซ้อนเลยครับผมแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของการ
อืม ค่ะ
ซึ่งจะบอกสั้นๆเลยว่า
อืม
ไอ้ชื่อเรื่องเขาจ้างผมให้จีบนักฆ่าเนี่ยก็คือการจ้างผมให้มาจีบนักฆ่าเพื่อที่
จ้ะ
จะได้เปิดทางให้การกับไบซันได้สวีทกัน
อ๋อหรือเปล่าหรือว่ายังไงความสัมพันธ์เมื่อกี้น้องดังเล่าเรื่องคร่าวๆมาละแต่เรื่องความสัมพันธ์ของแต่ละคู่หรือว่าแต่ละคนเนี่ยถ้าเกิดว่าให้เล่าคร่าวๆเนี่ยมีความสัมพันธ์อะไรอย่างไรกันมาก่อนบ้าง
อ่าใช่ครับผม ครับ
ก็คือจริงๆตั้งต้นเลยครับ อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปใน trailer นะก็คือผู้กองคิสครับ
ค่ะ
เขามีภารกิจ
อืม
เขาต้องการตามจับตัวนักฆ่าสองคนครับซึ่งนั่นก็คือข้าวตังกับตัวจุง
อ่า ค่ะก็คือไบซันกับ
ฟาเดล
ฟาเดลอืม
ใช่ครับทีนี้ผมเนี่ยทำงานเป็นสายให้กับตำรวจด้วย
อืม
เขาก็เลยมาจ้างผมให้ไป
ค่ะ
สืบเรื่องของนักฆ่าด้วยวิธีการจีบครับ
อ่า ค่ะ
แต่ทีนี้พอผมเข้าไปจีบตัวไบซันเนี่ยเราเจออุปสรรคใหญ่
อืม นั่นก็คือ
ฟาเดลครับ
นั่นไง
เพราะว่าฟาเดลเขาเข้ามาขัดขวางความรักครั้งนี้
อืม
ผมก็เลยต้องไปหาตัวช่วย แล้วก็ไปจ้าง
ค่ะ อืม
สไตล์ให้มาจีบฟาเดลด้วยกันอีกรอบหนึ่งครับ
อ่าเขามาจ้างให้
ผมไปจ้างเขาไปจีบนักฆ่าอีกทีหนึ่ง
ผม ไป จีบนักฆ่าไปจ้าง ค่ะค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกันนะคะค่อนข้างซับซ้อนเรื่องราวขั้นต้นมันจะเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องราวที่มันดำเนินต่อไปเอ๊ะคนนั้นเข้ามาในความสัมพันธ์ของคนนี้คนนี้เคยมีความสัมพันธ์อะไรอย่างไรกันมาก่อนไหมนะก็จะเป็นเรื่องราวที่มันซับซ้อนมากขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอ่ะ อย่างเรื่องราวที่ผ่านมาอย่างคู่ลูกอย่างเฟิร์สเข้าต่างก็คือเคยเล่น Only Friends ที่เป็นแนวแนวนี้มา
ครับ
ใช่ไหมคะเรื่องที่แล้วค่ะกับเรื่องนี้ค่ะ
ใช่ครับ
The HEART KILLERS ค่ะมันมีความเหมือนหรือว่ามันมีความต่างอะไรอย่างไรกันบ้าง
ความเหมือนคือ ก็ยังเป็นพี่โจ
ครับ
ผู้กำกับคนเดิม
ได้ ได้เจอ
เหมือนเดิม
ผู้กำกับ
พี่โจ
ครับ
คนเดิมค่ะ
ใช่เรื่องแรกเราเป็นพี่โจพี่นิวเรื่องนี้เป็นพี่โจครับใช่ก็
อืม
ก็คือรับประกันความแซ่บแน่นอนแต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือมันจะแซ่บไปอีกขั้นหนึ่งอีกเลเวลหนึ่ง
อืม อีกหนึ่งเลเวล
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ความต่างของเรื่องนี้คือ
ใช่ไหมคะ อืม
Only Friends เนี่ย ถ้าคนที่ไม่ชอบอะไรเครียดๆตึงๆอ่ะอาจจะแบบ
อืมอืม
ปวดหัวได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ข้าวตังเชื่อว่าทุกคนสามารถดูได้แล้วก็เข้าใจได้ง่ายๆครับ
ค่ะ อืม เพราะว่าบางทีเราดูเป็น
ใช่
trailer มันมีเรื่องการเฮ้ยเขามีมือปืนเอยมีนักฆ่าเอยมันจะเป็นความเครียดหรือเปล่าหรือว่ามันจะเราจะต้องลุ้นไปแบบทุกซีนทุกฉากหรือเปล่า
ครับ ใช่มันเป็นแค่ taste ที่สร้างครับ
ใช่แล้วร่างที่เป็นล่ะ
taste ที่สร้างเฉย
ใน trailer คือ taste ที่สร้าง
ครับใช่
ส่วนล่างที่เป็นล่ะจ๊ะ
อ่ะเฮ้ยเอ้ย
ฮะ
อ๋อ feel เป็นน้องน้อง
เนี่ยแหมดู
ใช่น่ารักน่ารักครับ
แงวเป็นน้องแง
ดู
เชื่อ
ว
ง่ายดูง่ายจริงๆ
ใช่เชื่อ
ครับ
อืม
ครับจริงๆถ้าทุกคนได้ดูวันนี้ทุกคนจะรู้สึกว่าแอบยิ้มมุมปากกันบ้างแหละมันต้องมีบ้างครับ
ค่ะ บางคนอาจจะไม่ยิ้มมุมปากค่ะฉีกไปถึงใบหูก็มีเหมือนกันนะคะ
ครับ จริงครับดูง่ายครับอย่างยืนยันอีกหนึ่งเสียงครับ
เออ ดูง่าย ค่ะอ่ะอย่างคู่จุงดังบ้างเรื่องนี้ค่ะเหมือนหรือต่างจากเรื่องที่เราเคยเล่นมาอย่างเรื่องที่เราลูกเล่นเป็นHidden Agenda ใช่ไหมคะก็จะน่าจะมีความต่างจากเรื่องที่แล้วนะไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
ครับผมก็ของดังนะดังจะเริ่มจากมหาลัยก่อนใช่ไหมครับผมแล้วเดี๋ยวก็เราก็ยัง continue มหาลัยโตขึ้นมาหน่อย
อืม
แล้วแบบไม่รู้ไปเกิดอะไรขึ้นไปกลับไปเป็นมัธยม
อ่า
แล้วก็อันนี้ก็คือจบแล้วทุกอย่างกลายเป็นช่างซ่อมรถเลยครับผม
ค่ะ อ่า
ก็คือ graduate แล้วมาเป็นช่างซ่อมรถครับผม
ค่ะมันเป็นย้อนวัยไปย้อนวัยมาแล้วก็ต่างกันเพราะว่าอย่างเรื่องนี้เล่นเป็นช่างซ่อมรถด้วย
ใช่ครับ ใช่
ใช่ไหมคะอืม
ใช่ซึ่งยากมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีเวิร์กช็อปด้วยเกี่ยวกับการซ่อมรถจริงๆอะไรเงี้ย
อืม อืม ค่ะเออหนูได้ไปเตรียมตัวอะไรอย่างไรบ้างไหมเขาให้หนูไปเวิร์กช็อปที่ไหนอู่ไหนบอกมาสิ
โอ้โหยขอไม่บอกอู่แล้วกันครับแต่ว่าคนอื่นจะแบบเรียนว่าพวก
<chuckles>
acting อะไรอย่างเงี้ยใช่ action อะไรอย่างเงี้ยครับผมของดังคือเข้าอู่ครับผมไปแบบดูว่าอุปกรณ์แบบซ่อมรถยังไงครับผมคือพ่อเข้าทางเลยฮะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
แบบเฮ้ยดีเลยดังแบบเผื่อพ่อแบบขับรถแล้วรถเสียกลางถนนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วแบบเข้าไปชาร์จซ่อมเลย
ค่ะ จะเรียกน้องดังมาทานโทษเรียกช่างดีกว่าไหมคะ ถ้าเกิดว่ารถเสีย
<laughs> ฉุกเฉินไงฉุกเฉิน
ฉุกเฉินฉุกเฉิน
ฉุกเฉินแล้วแบบใครแบบรถเสียอะไรสามารถเรียกได้นะครับ
อืม ค่ะเรียกไม่ได้ไม่มีเบอร์ติดต่อขอเบอร์ได้ไหมคะ
เบอร์พ่อแจ็คเลยนะครับโปรไฟล์
เออ
เบอร์พ่อแจ็ค นะคะเบอร์พ่อแจ็คเวลารถเสียเราเอาเบอร์พ่อแจ็คเดี๋ยวพ่อแจ็คมาซ่อมเอง
ใช่ครับ
นะคะ
เบอร์พ่อแจ็คติดต่องานได้นะครับ
อ่าขายงานไม่ขายรถแล้ว
ครับใช่ครับ <laughs>
น้องจุงล่ะน้องจุงล่ะ
ของผมใช่ไหมครับก็อย่างที่ดังบอกเราได้ออกมาจากรั้วมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แม่ๆก็ดีใจใช่ไหมครับ
อืม อืมอืม ค่ะ
ใช่ไหมครับคือ
ก็เห็นลูกเรียนจบแล้วแม่แม่ก็ดีใจ
ใช่ทุกคนแบบอยากเห็นเราแบบออกจากรั้วมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆก็มีเรื่องอื่นที่แบบเราเคยไปแขกเป็นแขกรับเชิญอะไรเงี้ยแบบ
อืม อืม
เป็นท่านอามีนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อายุ35อะไรอย่างงี้ก็เคย
อืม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 
เป็นมาก่อน แล้วพอมาเล่นเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ การดำเนินเรื่อง
อืม
แบบ wave ต่างๆในเรื่องมันสนุกมากๆคือแบบทุกคนจะเหมือนอยู่แบบบน
ค่ะ อืม
roller coaster
อืม
แบบวิววิววิวอยู่ตลอดเวลาถึงแม้ว่าจะเป็น
ค่ะ
EP ไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ยผมแต่ผมเชื่อว่า มัน มัน แน่นอนเลยนะครับ
มันคาดเดาไม่ได้ อย่างที่บอกว่าเหมือนอยู่บนรถไฟเหาะมันเหมือนว่าเราต้องนั่งไปแล้วเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันลงเดี๋ยวมันมีการม้วนแบบตีลังกงตีลังกาอะไรอย่างนี้อีกใช่ไหมต้องรอติดตาม
ใช่คือผมตัวผมเองผมก็ยังไม่กล้าดูเลยขนาด
อืม
teaser
อืม
ผมตอนนั้นที่นั่งดูด้วยกันก็เหมือนดูครั้งแรกก็ แทบจะลงไปนอนกับพื้นแล้ว
ค่ะ
คือไม่กล้าดูอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เดี๋ยววันนี้ช่วยเคลียร์ที่ให้น้องจุงกว้างๆด้วยนะคะเผื่อว่าดูเสร็จแล้วลงไปแบบว่านอนกับพื้นอีกสักหนึ่งครั้ง
ครับ คือ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะไปนั่งตรงไหนแต่ก็ขอโทษคนข้างหน้าด้วยนะครับ
อืม
ผมอาจจะแบบขาเหยียดไปนิดนึงแบบเขินเขินตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ พาดไว้ที่พนักดีกว่านะคะอย่ามาพาดที่ไหล่ของเราเลย <laughs> นะคะเมื่อกี้น้องดังบอกว่าอย่างน้องดังก็คือรับบทเป็นช่างซ่อมรถก็ต้องมีการไปเวิร์กช็อปต่างๆใช่ไหมคะเพื่อให้เข้ากับ
ใช่ครับผม
character แล้วก็รู้เรื่องราวต่างๆรายละเอียดมากขึ้นอ่ะอย่างสองคนนี้เฟิร์สกับข้าวตังล่ะมีการต้องไปเวิร์กช็อปหรือว่าต้องการไปพัฒนาตัวเองในด้านไหนไหม
อ่า จริงๆก่อนเล่นพี่โจเขาอยากให้ทำสองเรื่องหลักๆครับก็คือหนึ่งเรื่องของการ
อืม อืม
เปลี่ยนรูปร่าง
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องก่อนเฟิร์สผอมครับเป็นแบบเป็นหนุ่ม
ค่ะ
LS ครับ
เป็นแบบว่าทรงนาฬิกาทรายเป็นพ่อหนุ่ม
เรื่อง
LS
ใช่ครับพี่โจบอกว่าเรื่องนี้อยากให้มีความโตขึ้นอยากให้ตัวใหญ่ขึ้นก็เลยต้องไปฟิตเนสไปเพิ่มหุ่นมาครับ
อืม ค่ะ อืม อ่า
แต่จริงๆทุกคนตรงนี้ก็ทำหมดนะครับแต่ว่า
ฟิตกันหมดเนาะอืม
ใช่แต่แค่ว่าทำในรูปแบบของตัวเองครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้องไปเรียนสักครับ
ไปเรียนสักด้วยใช่ไหมคะซึ่งในเรื่องเราก็ต้อง
ใช่ครับ สักใช่ครับ
สักด้วยใช่ไหมคะแล้วมันมีความยากความง่ายอะไรอย่างไรไหมกับการถ่ายทำของเรา
ตอนเรียนยากกว่าตอนถ่ายครับเพราะว่าตอนเรียนเราต้องรู้ตั้งแต่
อืมอืม
basic จนถึงเราทำได้จริงครับแต่ว่าวันถ่ายทำอ่ะมันมีการ
ค่ะ
mock up ต่างๆขึ้นมามันทำให้มันง่ายกว่าครับ
อืม อ่า
แต่ว่าพอไปเรียนแล้วก็ชอบครับ
เฮ้ยจะมีโอกาสไหมว่าเราจะได้เห็นแบบว่าเฟิร์สเนี่ยเปิดร้านสักหรือว่าอะไรอย่างนี้
อืม น่าจะยากครับ <laughs> น่าจะยากครับเอาเป็นว่า
น่าจะยากโอเคค่ะ ค่ะ
เป็นความชอบส่วนบุคคลแล้วกันครับก็ใครใครชอบแบบไหนก็ได้เลยครับ
โอเค ค่ะ จ้านะคะ อ่ะหนูจะพูดอะไรลูกน้องจุงเหมือนจะแซวอะไร
เปล่า ชอบแบบนี้ไหมครับ
ฮะ
ยอกยอก เอ้ยเมื่อกี้ในหัวมันผ่านเข้ามาแต่แบบไม่กล้าเล่นเห็น
อ๋อ
เออ
เขาจริงจังกันอยู่ไง
แล้ว
ดัง
ขอโทษครับ
ถ้าเรา
อย่าจริงจังจนเกินไปมันต้องมีแบบว่าแซวบ้างแหย่บ้าง
เหรอแล้วถ้าเกิดตอบว่าชอบเนี่ยมันต้องเป็นยังไงเหรอครับ
ใช่ไหม
มันก็จะไอ้นั่นนะเธอ
อ๋อเหรอ
มันจะไอ้นั่น
<laughs> มันก็จะไอ้นั่น
มันจะไอ้นั่นนะมันจะแบบว่าสะกิดต่อมนะมันจะไอ้นั่นเขาตั้งเหรอลูกมีการเตรียมตัวอย่างไร
เออ เอาเป็นไงเพื่อนเป็นไง
ครับ
ไหมสำหรับเรื่องนี้
<laughs> มันใจนั่นครับ
มันจะไอ้นั่นค่ะฟิวยังเขินไม่หายเขาถามว่าถ้าเราชอบเธอจริงล่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็นี่แหละครับก็มีเข้าฟิตเนสแล้วก็พวกซีนบู๊ซีนแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้อง
อืม
work กับบทตัวละครค่อนข้างเยอะครับ
อืม
ใช่เพราะว่าเหมือนเรายังหาไบซันไม่เจอครับ
อืมค่ะ
ใช่ใช่
ต้องใช้เวลามากขนาดไหนจนกว่าจะหาใบซันเจอในการถ่ายทำ
โห work ไป เวิร์กช็อปแล้วถ่ายจริงแล้วก็
อืม
ยังมีแบบหลุดหลุดบ้างอะไรอย่างงี้ก็มีครับใช่สักใช้เวลาสักพักเลยครับ
ค่ะ อืม อืม
ใช่กว่าจะรู้จักเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะ รู้จักเขาหมายถึงใบซัน
เฟิร์สครับ
เออได้ละได้ละเริ่มมันเริ่มเกียร์มาทางนี้ละมันเริ่มมาทางนี้ละ
อ่า ได้หนึ่งยิ้มได้หนึ่งยิ้มได้หนึ่งยิ้ม
นี่แหละนี่แหละ
เริ่ม
หนึ่งยิ้ม
<laughs> นะมัน
ได้หนึ่งยิ้มครับผม
โอเคคนอื่นๆมีไหมอ่านเมื่อกี้
ผมก็หาฟาเดลไม่เจอเหมือนกันครับ
รอรอรอ
แล้วหาใครเจอ
ไปหลายที่มากครับไปชั้น30 ไปชั้นไม่เจอเจอพี่ถาไหว้ไหว้
อืม เจอ ไม่เจอ ค่ะ ไว้ก่อน
ไหว้ไหว้ก่อน
แวะไปไหนต่อไปไหนต่อ
อะไรนะครับ คือก็หาไม่เจอก็ลงไปข้างล่างไปกินข้าว
อ่า
ข้างล่างอาหารอร่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ
อ่ะ อะไรนะครับ
ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเจอฟาเดลยัง
ยัง
ยังค่ะปัจจุบันเจอแล้วเนาะ
อ่ะเจอแล้ว
ไม่เจอฟาเดลเดี๋ยวเจอฟาดังก่อนฝั่งนั้น
เออ
เออฟาดังฟาดัง
ฟาดังฟาดัง
ก็ได้
แปลว่า
นะ แปลว่าอะไรไม่รู้ให้มันคล้องจองไปก่อนนะคะอ่ะเรื่องซีรีส์เรื่องนี้นะคะ
ครับ
The HEART KILLERS นะคะก็คือถ้าเกิดว่า Heart ก็คือแปลว่าหัวใจนั่นเองเดี๋ยวเรานะคะลองมาเปรียบเทียบกันหน่อยดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าเอาหัวใจมาเปรียบเทียบกับแต่ละคนเปรียบเทียบกับเฟิร์สข้าวตังจุงดังนะคะ
ครับ
character ในเรื่องคิดว่าเป็นหัวใจสีอะไรนะคะเดี๋ยวเราจะมีหัวใจเนี่ยขึ้นมาให้ว่าเป็นหัวใจสีอะไรได้เลยลองทายกันนะว่าหัวใจสีเนี้ยมันจะเข้ากับ character ของใครบ้างนะคะทุกคนค่ะโอเคถ้าอย่างนั้นขอหัวใจสีแรกเลยค่ะ สีอะไรคะ น้ำเงินนะคะสีน้ำเงินเข้มเลยนะคะออกเป็นสีน้ำเงินคิดว่าเป็น character ของใครคะหัวใจสีน้ำเงิน ฟาเดลมีเสียงฟาเดลนะคะ มีใครอีกคะ ฟาโลสมีไหมคะฟาโลสไม่มี
อ่ะ อ่ะเรา โหวตเสียงไว้โหวตเสียง
อะไรนะ
ใครคิดว่าเป็นพี่การครับ
เออ
ใครคิดว่าเป็นพี่ไบซัน
ลองงี้ใครคิดว่าเป็นไบซันลองงี้
มี ผมมีหลุดมานิดนึง
ผมสุขุมนะในเรื่องอะ
แต่ยังมีคนคิดยังมีคนคิด
ผมก็สุขุมเหมือนกันนะในเรื่องอะ
ยัง มีค่ะ
อ่ะ อ่ะใครคิดว่าเป็นฟาเดลบ้าง
อ่า
น่าจะไม่ใช่
สไตล์เนี่ยอาจจะแบบโอ้มาเข้มๆก็ได้นะใครไม่รู้ว่าแบบพลิก
เออ ใช่ไหม
สไตล์
สไตล์กับไบซันดูว่าทุกคนน่าจะไม่เชียร์ละเหลือฟาเดลกับการหรือว่าใครเป็นหัวใจสีน้ำเงินสรุปว่าใครเป็นบุคลิกหัวใจสีน้ำเงินค่ะ
ใครเหรอครับ
ใครล่ะคะ ใครล่ะคะ
ผมเองครับ <laughs> ผมเอง
เฟิร์สนะคะเฟิร์สนะคะการนะคะเป็นหัวใจสีน้ำเงิน
ใช่ครับ
บุคลิกลักษณะหัวใจสีน้ำเงินเนี่ยเป็นอย่างไร
คือเหตุผลที่มันเป็นสีน้ำเงินเพราะว่ามันยังมีความสุขุมอยู่ครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าสุขุมจนไปถึงกับแบบไม่มีอารมณ์ขันเลยมันก็เลยออกมาเป็นสีน้ำเงินครับแล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยเป็นตัวแทนของมหาสมุทร
อืม ค่ะ อืม
จิตใจเราโอบอ้อมอารีครับ
มีความกว้างเธอมาอยู่ในหัวใจเราได้เพราะหัวใจเรามันกว้าง
ใช่ครับ ใช่ครับแผ่นหลังที่กว้างใหญ่ดังมหาสมุทรก็มีไว้ให้เธอคนเดียว
ค่ะ ชอบการที่เปรียบเทียบแผ่นหลังกับมหาสมุทรนะคะ
โอ้
ดูเป็นแบบ